สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เคารพและศรัทธาในองค์หลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับ ผมอั้มตลาดแกรนด์ครับ วันนี้มาแนะนำเหรียญที่หลวงปู่ดู่ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ เป็นพระดีของเมืองอยุธยานะครับ นี่คือเหรียญพุ่มข้าวบิณฑ์นะครับ พุ่มข้าวบิณฑ์หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับ รุ่นนี้จะออกปี 2517 นะครับ เกจิดังอยุธยามากมายหลายรูปเลยนะครับ แต่หลักๆก็จะมีหลวงปู่ดู่วัดสะแกของเรานะครับ ร่วมปลุกเสกด้วย และที่สำคัญอีกหนึ่งองค์ก็คือหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ที่ท่านมาร่วมเสกในพิธีนี้ด้วยนะครับ เหรียญนี้ราคาหลักพันนะครับ เป็นพระดีปีลึกที่ราคาไม่แพงนะครับ ปัจจุบันเหรียญหลวงปู่ดู่หลักๆก็ราคาเกินเอื้อมแล้วนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดอยากได้พุทธคุณไว้ใช้นะครับ แนะนำเลยรุ่นนี้ครับ สึกๆอย่างนี้ก็แค่หลักร้อยนะครับ ไม่แพง สภาพสวยๆก็หลักพันนะครับ อยากให้ชมเหรียญนี้ชัดๆแล้วกันนะครับ กระไหล่ทอง บล็อกสายฝน บล็อกนิยม นะครับ ตามพื้นเหรียญจะมีสายฝนวิ่งลงมานะครับ วิ่งลงมาเป็นเส้นๆ อันนี้น่าจะเป็นเทียนชัยนะเนี่ย พระตัวตัดแบบนี้ก็แท้เลยนะครับ ดูรอยตัดนะครับ พระแท้ พี่ๆท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นรุ่นหลังนะครับ เป็นปี 33 กับปี 17 นะครับ แบบนี้ อันนี้ 19 ครับ ขออภัย จะมี 17 19 นะครับ สภาพสึกๆแบบนี้ก็อยู่หลักร้อยนะครับ เกจิดังอยุธยาร่วมปลุกเสกหลายรูปเลยนะครับ มาดูเหรียญหลวงพ่อกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นปี 12 นะครับ ออกวัดสะแกนะครับ หลวงปู่ดู่อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ อันนี้เป็นบล็อกหลังวสกนะครับ เหรียญ2512เนี่ยจะมีหลังที่เป็นเขียนพศเลยนะครับ กับเป็นหลังอันนี้นะครับ ที่เขียนว่าที่ระลึกวสกนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันต์พระพุทธเจ้า 16 พระองค์นะครับ เหมือนกับเหรียญ05เลยนะครับ เพราะอันนี้เขาเอาหลัง05มาทำนะครับนี่อย่างนี้ อันนี้คือ05นะครับ 2505วัดสะแกหลวงปู่ดู่ปลุกเสก ยันต์พระพุทธเจ้า 16 พระองค์ด้านหลังเนี่ยครับเนี่ยนะมะนะอะนกนะกะกอนอะนะอากะอังนะครับ เป็นยันต์ตัวผู้ เหรียญ2513ก็จะราคาถูกกว่า05เยอะนะครับ05สวยๆหลายหมื่นนะครับ13นี่ก็หลักพันหน่อยๆสภาพนี้ก็หลักพันนิดๆนะครับ พี่ๆท่านใดที่หาอยู่ก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ให้ชมอีกเหรียญหนึ่งอันนี้เป็นเหรียญวัดมงคลบพิตรพระปฏิมากร อันนี้เป็นยุคหลังนะครับ ปี36นี่ก็พระเกจิอยุธยาร่วมปลุกเสกหลายรูปเลยนะครับ วันนี้แนะนำพระพุทธอยุธยานะครับ เป็นหลวงพ่อโตกับพระปฏิมากรวัดมงคลบพิตรนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือ05นะครับหลายๆเหรียญนี่05มี1 2 3 4 5เลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่พระเก๊นะครับ พระแท้นะครับ พระแท้ทุกองค์ครับ05นี่ก็จะรับเช่าเข้าตลอดนะครับ ทุกสภาพที่เจอเลยนะครับ ชอบส่วนตัวนะครับนี่สึกๆอย่างนี้ก็รับครับอันนี้จะมีเปิดโลก2นะครับหลวงตาลำไยนะครับเนื้อเงิน ก็จะต่อโค้ดตรงนี้นะครับตอนนี้คนก็มาเก็บเปิดโลก2กันเยอะนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลรุ่นเปิดโลกหลวงปู่ดู่นี่ราคาไปไกลมากแล้วนะครับ อย่างตะกั่วนี่ก็ 2-3 แสนแล้วครับตอนนี้ เนื้อผงว่านแบบนี้ก็มี 5-6 หมื่นนะครับ ในสภาพสวยๆนะครับล็อกเก็ตพิธีเปิดโลก ตอนนี้ก็น่าจะมีประมาณ 2-3 หมื่นนะครับ อันนี้เป็นวัตถุมงคลรุ่นเปิดโลก 2532 นะครับ ครับก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่มีวัตถุมงคลหลวงปู่ดู่ที่จะแบ่งให้บูชาก็ ติดต่อกันเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ แอดไลน์ Facebook YouTube ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าราคาตกลงแล้วคุยกันได้ก็ยินดีรับเช่านะครับ จะตอบแต่พระที่แท้นะครับ ส่วนพระที่ยังไม่แท้ก็จะไม่ได้ตอบกลับนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมอ้ำตลาดแกงก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ